วันนี้แม่ขอชวนมาเติมความหวานให้กับเทศกาลแห่งความสุขกับขนมสอดไส้คริสต์มาส ขนมสอดไส้หอมหวานกลมกล่อมที่ย่อส่วนให้กลายเป็นรูปซานตาคลอส ดูน่ารักน่ากินเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสสุดๆ เนื้อแป้งก็เนียนนุ่ม หุ้มไส้มะพร้าวกวนหอมๆไว้ด้านใน ต้นทุนชิ้นละ 2 บาทกว่าๆเท่านั้น ใครอยากทำขายเป็นอาชีพเสริมช่วงคริสต์มาส มาดูวิธีการทำกันค่ะ แม่เริ่มจากทำไส้มะพร้าว โดยใส่มะพร้าวทึนทึก น้ำเปล่า แบะแซ และน้ำตาลปี๊บลงในกระทะทอง ใช้ไฟกลาง กวนจนกระทั่งมีลักษณะเป็นยางมะตูม ลดไฟลงใช้ไฟอ่อน กวนต่อจนเหนียวสามารถปั้นได้ ทิ้งไว้จนอุ่นหรือเย็น ชั่งไส้ประมาณ 6 กรัม ปั้นเป็นก้อนกลมเตรียมไว้ จากนั้นทำแป้งห่อไส้ ใส่สีแดงลงในน้ำเปล่าผสมพอเข้ากันเตรียมไว้ ใส่แป้งข้าวเหนียว น้ำเปล่าที่เตรียมไว้ นวดจนเนื้อเนียน ชั่งแป้งประมาณ 10 กรัม จากนั้นแผ่แป้งเป็นแผ่น วางไส้มะพร้าวตรงกลาง หุ้มไส้ให้มิด คลึงแป้งให้มีลักษณะเป็นปลายแหลมด้านเดียว นำลงต้มพอสุกลอยตักขึ้น ต่อจากนั้นทำตัวกะทิสด แม่จะผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว น้ำตาลทราย เกลือป่น และหัวกะทิลงในกระทะทอง ใช้ไฟกลาง กวนจนแป้งข้น ตักตัวส่วนผสมกะทิประมาณ 10 กรัมลงในถ้วย ตามด้วยแป้งต้ม ตกแต่งด้วยกะทิและงาดำ จัดเสิร์ฟ มาเคาะต้นทุนกันค่ะ ขนมสอดไส้คริสต์มาสสูตรนี้ แม่ทำได้ 90 ถ้วย ต้นทุนถ้วยละ 2 บาทกว่าๆ ใครจะขายสามารถตั้งราคาที่ถ้วยละ 5-7 บาท ปรับราคาตามแพคเกจจิ้ง ค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้กันได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตามและคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ